นะตู้ดำนะ โหสูงยาวเข่าดีแต่ละคนนี่แบบจำๆทั้งนั้นเลยอะเรียกเลยเรียกเลยเรียกเลยมาเลยมาเลย
ดูเชฟ
ถ้าเกิดเสร็จก่อนเนี่ยลงมารอข้างล่างก่อนแล้วกันเหมือนเดิม
ได้พี่เหมือนเดิม
เจอกันเม้งเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันพี่เจอกัน รอ
เสือเม้งโอ้โห วันนี้ นอนรอกันเลยเหรอ
หลับพี่นิดหน่อยเพลีย
โอ้นี่ไงกระชุ่มกระชวย
พี่ผมถามจริงเถอะ เวลาพี่มาทุกครั้งเนี่ยผมต้องมารอพี่ทุกครั้งเลยนะพี่ทำไมพี่มีอะไรดีหรือเปล่า
เม้งบอกเลยว่าพี่ยังหนุ่มยังแน่นแต่ที่สำคัญนะเว้ยต้องรู้จักดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรับรองนี่
แหมไอ้ขี้โม้ทำไมพวกผู้ชายกลัวเสียฟอร์มกันจังนะจะไม่ให้ลงมาช้าได้ยังไงก็มัวแต่
อะไรเนี่ยนกกระจอกไม่กินน้ำเลยเสร็จแล้วเหรอ จะได้เปลี่ยนเสื้อผ้า
อย่าเพิ่งไปดีนะอยู่กับพี่ก่อนเดี๋ยวพี่เพิ่ม 2,000 นะ นอนคุยกับพี่ก่อน
2,000 เหรอ ก็ได้
ลงไปตอนเนี้ย ไอเม้งมันแย่เลยอ่ะ
โอเคโอเคค่ะนอนคุยก่อนก็ได้
เอาเหรอ
คุณผู้ชายทั้งหลายคะ ถ้าวันหลังเนี่ยไม่อยากจะเสียฟอร์มขนาดนี้เนี่ย เอานี่ไปลองเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Harmony Herb EXTRA
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ชาย บำรุงร่างกายคึกคักกระชุ่มกระชวย ช่วยสร้างความสมดุลของความดันโลหิตให้ไหลเวียนดีขึ้น บำรุงกำลังเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ เพิ่มความมั่นใจให้กับท่านชาย ด้วยสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติจากตังถังเช่า โสม กระชายดำ มั่นใจได้ว่าปลอดภัย 100% ค่ะ
วันหลังเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มขนาดนี้แล้วนะคะหนุ่มๆ